สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็เป็นวันที่ 7สำหรับของเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะ ซึ่งวันเนี้ยวันที่ 7 มันมีฟังก์ชันใหม่ที่ปลดเข้ามาสำหรับของคนที่ล็อกอินครบ 7 วันนะ ก็อ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยจะสอนหา เขาเรียกอะไรวิธีการหาอาวุธแดง ที่ผมพอจะ มีข้อมูลแล้วกันนะ ก็รวมๆเนี่ยมีอยู่สักประมาณสัก 4 วิธี มีอยู่ประมาณ 4 วิธีที่ผมพอหามาได้นะ โอเคมาเดี๋ยวเอาฟังก์ชันใหม่ก่อนแล้วกันอ่ะพอวันที่ 7 เนี่ยเราล็อกอินมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมวันที่ 7 มันจะมีอันนี้ใหม่ จะเป็นอันนี้ของนี่กดมาตรงไอ้ Mirage Travel อย่างของป้าธรรมโยเนี่ยอ่ะ มันจะมีอันล่างที่ปลดล็อกเข้ามาจะเป็นของวันที่ 7 ก็เวลากดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเหมือนตีอันบนเลย แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นตาม chapter ไปเรื่อยเสร็จปุ๊บมันก็จะมีรางวัลให้เหมือนกันนี่เวลาเราตีครบเสร็จปุ๊บ chapter ที่ 3 มันจะได้ของรางวัล ซึ่ง1 chapter มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดอาจจะ 30 wave หรือประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าชั้น อัน 1กับอัน 2 ผมตีไป กี่ wave แต่ว่าอันนี้อันที่ 3 มันจะมีอยู่ 30 wave มันบอก 30 แล้วก็อันนี้จะเป็นของธาตุน้ำนี่ แต่ว่าตัวละครข้างในเดี๋ยวนะ ต้องมีตัวละครธาตุน้ำเนี่ยอย่างต่ำ1ตัวนะในทีมนี่ ต้องมีตัวละครธาตุน้ำ1อย่างต่ำ1ตัวในทีมถึงจะสามารถลงได้โอเค แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นของธาตุน้ำเนาะแล้วก็อีก2วันเนี่ยมันจะเป็นของตัวธาตุไฟ ก็น่าจะเป็นเงื่อนไขเดียวกันก็คือต้องมีตัวละครธาตุไฟลงด้วยอย่างต่ำอาจจะ1ตัวถึงจะสามารถลงเล่นได้ แล้วก็อันเนี้ยก็คือ3วันประมาณ3วันแหละรีวันหนึ่งนะเพราะว่าวันเนี้ยวันที่7ที่มันมาเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นเป็น2วันกับอีกเป็นชั่วโมงก็เท่าว่าเป็น3วัน ก็แปลว่าประมาณทุก3วันมันก็จะรีสายไปเรื่อยๆแล้วกันโอเคประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาลองดู อันนี้ก็เหมือนกับอันบนนะเดี๋ยวนะอันนี้เหมือนกับอันบนเลยก็คือเราสามารถกดตัว support ได้ ก็คือเราสามารถเอาตัวบนเนี่ยเป็นตัวของเราเนี่ยเอาไว้ให้เพื่อนสามารถใช้ได้ แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยก็เป็นตัว support ที่เราสามารถยืมเพื่อนมาได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะอันนี้ผมจะยืมเป็นร่างของชิโนบุนะของคุณเทพซ่านะพลัง100,000นั่นเองนะมาเรามาลองตีกันนี่เหมือนกันเดี๋ยวนะผมขอลองก่อน ถ้าสมมติผมเอาแต่ธาตุไฟลงเดี๋ยวนะ เห็นไหมมันบอกว่าไม่ได้นะ ต้องมีตัวละครธาตุน้ำ1ตัวนะนี่ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ก็ เดี๋ยวนะชิโนบุ เอ๊ะเมื่อกี้ผมว่าผมเอาชิโนบุมาด้วยนะ เดี๋ยวนะ ทำไมผมไม่เจอตัวชิโนบุ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เรโงคุมาแล้วก็อันนี้ ภาพก็ให้แล้วก็ทันจิโร่ชิโนบุ เอ๊ะทำไมผมไม่เห็นตัวชิโนบุวะ หรือมันใช้ได้แค่ชั้นเดียวเหรอ เดี๋ยวลองดูไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เหมือนการเลือก buff เหมือนกันนะเลือก buff attack ไป ก็อันนี้ตีเหมือนกันหมดเลย ก็ศัตรูชั้นแรกๆมันก็จะค่อนข้างอ่อนหน่อยแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเราขอกด skip แล้วกัน ปั๊บแล้วก็เลือก buff ต่อไปเรื่อยๆนี่เลือก buff ต่อ พอถึงชั้นเสร็จปุ๊บกี่ wave กี่ wave ก็แล้วแต่มันก็จะได้ของรางวัลของมันไปนะตาม wave ของมันไปโอเค อันนี้ตีเสร็จแล้วเอ๊ะ แต่ว่ายังมีอีกหน่อยนึงอันนี้ก็เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้ พอตีเสร็จปุ๊บมันก็จะมีของรางวัลให้ตาม chapter ตามอะไรคร่าวๆประมาณนี้นะ มาต่อไปจะเป็นการหา เศษอาวุธเขาเรียกว่าเป็นการหาอาวุธแดงแล้วกันมีอยู่ 4 วิธีนะ วิธีแรกเลยก็คืออันเนี้ยผม มันน่าจะต้องเลเวล60 ก่อน เพราะว่าเมื่อวานอะเลเวล59 มันยังไม่มี พอวันเนี้ยเสร็จปุ๊บ ผมเลเวล60ปุ๊บ มันจะขึ้นมาอยู่ในฟังก์ชันกิล อยู่ใน point แรกของกิล มันจะมีให้เลือกเนี่ย อันนี้คือจะเป็นการ random อาวุธของท่าโจมตีของสายโจมตีสาย tank แล้วก็สาย support ซึ่ง 1 สัปดาห์สามารถแลกได้ 1 อันใช้ 50,000 แต้มในการแลก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเป็นเกราะของ 3 สายเหมือนกัน แล้วก็นี้ก็จะเป็นหมวกของ 3 สาย เป็นรองเท้าของ 3 สายเช่นเดียวกัน ก็อันละ 50,000 แต้มนะนี่ ก็สามารถเลือกเอาได้ แล้วก็ ถ้าใครไม่เลือกอันเนี้ย มันจะมีอันนึงที่ควรแลกนะ ก็คือจะเป็นอันนี้นี่ ซึ่งอันเนี้ย ผมแนะนำให้แลกเก็บไว้ก็ได้ อันเนี้ยฟังก์ชันเนี่ยมันจะปลดตอนเราเลเวล65ตอนเราเลเวล65ตัวละครเราเลเวล65นี่เข้ามา มันจะปลดตอนเลเวล65มันจะสามารถใส่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครมี point เยอะๆแบบไม่ได้แลกอะไรเงี้ยแบบดองมาเรื่อยๆเนี่ย ก็เลือกเอาว่าจะเลือกอาวุธแดงหรือจะเลือกอันนี้นะ ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันอันนี้เป็นวิธีแรก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะ ก็คือจะอยู่ในทางด้านของ Infinity City ก็ถ้าใครเล่นฟังก์ชันเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ คุณจะเห็นนะว่ามันจะมีร้านค้าที่ให้ซื้ออาวุธแดงแบบสุ่มเช่นเดียวกัน ซึ่งราคามันคือ 8,000 กว่าเพชรนี่แหละ ผมจำราคาเพชรไม่ได้นะ ประมาณ 8,000 กว่าเพชรนี่แหละ ซึ่งมันค่อนข้างแพงแล้วมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมถามคนในกิลด์แล้วเขาบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มไม่แนะนำอันนี้จะเป็นวิธีที่ 2 ส่วนอีกหนึ่งอีก 2 วิธีวิธีหนึ่งจะเป็นทางด้านของอันนี้ เป็นทางด้านของ lucky เนี่ยวงล้อเสี่ยงโชคแล้วกัน วงล้อเสี่ยงโชคเนี่ยถ้าเป็นของอัน basic อันเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นว่ามันจะมีอาวุธสีแดงมา แต่ว่าสูงสุดเนี่ยน่าจะมีแค่อาวุธสีทองมานะน่าจะเป็นแค่สีทองเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นนะ สีแดงผมยังไม่เคยเห็น ส่วนอันที่มันจะมีสีแดงก็คือจะอยู่ในทางขั้นของ Advanced นี่จะเป็นขั้นสูง อันเนี้ยเวลารีเสร็จปุ๊บมันก็จะมีโอกาสออกสีแดงอย่างนี้ ซึ่งมันสามารถออกได้สูงสุด 2 อัน สีแดง สีแดงออกได้สูงสุด 2 อัน ผมเคยรีเจอแล้วอันเนี้ย2อันสีแดงได้ แล้วก็มันจะมีโอกาสแบบออก มีตัวละคร SSR มาให้เรามีโอกาสหมุนได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นลุย ของอสูร SSR ซึ่งอัน peak เลยนะ ก็คือมันจะมีเนซึโกะร่างย่านเริงรมย์เป็นร่างอสูรที่แบบมีเขางอกอ่ะ อันนั้นผมเคยรีเจอ แต่ว่าผมสุ่มไม่ได้แล้วมันก็ refresh ประมาณนั้น ก็คือค่อนข้างเสียดายอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีนะ มันมีเนซึโกะร่างอนุนให้ ซึ่งในตัวเกมเนี่ยในข้อมูลเนี่ยมันยังไม่มี ในตัวเกมมันยังไม่เข้า ก็ถือว่าเป็นตัวละคร Secret Rare แล้วกันสำหรับตอนนี้ ซึ่งในการสุ่มอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีเขียนข้อมูลในนี้ แต่ว่าอย่างในรูปภาพนั้นมันก็ยังไม่มีเขียนเว้ย แต่ว่ามันก็ยังพอมีโอกาสหาได้ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสเปิดเจอแบบฟลุกๆหรือเปล่าหน้านี้ไม่ชัวร์ แต่ว่าอันเนี้ยมีชัวร์ๆเพราะผมเคยเปิดเจอแล้วประมาณวัน2วันก่อน อ่ะประมาณนี้ ส่วนเศษแดงก็อย่างที่บอกนะ ก็ถ้าใครแบบอยากเอาอาวุธแดง ก็แนะนำให้กด refresh มันจะรีทุกๆ2ชั่วโมง อย่างของลุยนี่ก็ไม่น่าจะได้แล้วนะ ก็ เอาไงดี ผมกดรีไปเลยแล้วกัน นี่จะเป็นอย่างนี้จะมีโอกาสออกสีแดง2ชิ้น บางทีมันจะออกแค่ชิ้นเดียวนะ แล้วก็เนี่ยมันจะเปลี่ยนของรางวัลไปเรื่อย หลักๆที่มันอยู่ประจำเลยจะมีตั๋วแดง มีคัมภีร์อันนี้ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็เงิน4อันเนี้ยจะอยู่ประจำ ส่วนอีก4อันที่เหลือ อันเนี้ยมันจะรีไปเรื่อย อันนี้ก็อาจจะออกเศษตัวละคร หรือไม่ก็ออกตัวละครเต็มเลยเป็น SR SSR ก็แล้วแต่ ส่วนอันเนี้ยส่วนมากจะเป็นตัวละคร SR แหละ แล้วก็2นี่จะเป็นอาวุธ บางทีก็จะมีสีส้มสีแดงบ้าง แล้วก็จะรีไปเรื่อย จะเป็นโจมตี เป็นแท้ง เป็นอะไร เป็นเกาะอะไรก็แล้วแต่สำหรับอันนี้ นี่จะเป็นวิธีที่3 ส่วนอีกหนึ่งวิธีจะเป็นทางด้านของการเติมเงิน ซึ่งผมไม่ชัวร์นะว่ามันมีอันไหนบ้างนะ ของฟังก์ชันเติมเงินที่มันจะมี แต่ว่าหลักๆเลยก็ จะมีอันนี้ที่ผมเห็นนะ นี่จะอยู่ในนี้ Newbie Shop นี่ราคา 950 บาท ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นทางด้านของหมวก ก็จะ random นะ มันเขียนว่า random อ่ะ ก็จะมีโอกาสออกอันไหนก็แล้วแต่ดวงแล้วกัน ซึ่งผมมองว่ามันก็อาจจะไม่ค่อนข้างคุ้ม แต่ว่าก็แล้วแต่คนแล้วกันว่าจะเอายังไง ส่วนอันนี้ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ อันนี้เป็น อสูร 3,700 บาท ก็ค่อนข้างแพงเอาเรื่อง แต่ว่านั่นแหละ มา ตอนนี้เรามีทางด้านของกิลทาโร่นะ ผมแลกมาเป็นเนี่ย point จากอันนี้ จากCity Infinity City แล้วกันนะ หลักๆเลยสำหรับอันเนี้ย ที่เขาบอกว่าให้แลกมานะ ก็คือจะเป็นทางด้านของกุญแจอันนี้ เขาบอกว่ากุญแจเนี่ยประมาณ3มันจะมีอีเวนท์ที่ต้องใช้กุญแจเนี่ย30 ดอก 30 ดอกมันจะได้ของระหว่างทางเสร็จปุ๊บพอเราสุ่มครบ 30 ดอก ประมาณ 20-30 ดอกนี่แหละ คนในแชทเขาเรียกว่าอะไรนะ คนในกิลผมจำไม่ค่อยชัวร์ซึ่งมันจะประมาณ 20-30 ดอกของเซิร์ฟจีนอ่ะ มันจะได้ตัวละครSSR 1ตัวสามารถเลือกได้นะ น่าจะเป็นพวกเลือกพวกอสูรพวกอะไรพวกนี้ได้ทุกตัวนะ ก็พยายามซื้อไว้แล้วกัน มันสัปดาห์ละ 2 อัน ก็ซื้อไว้สัปดาห์ละ2อัน แล้วก็เดี๋ยวรอตอนกิจกรรมมันมาเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ส่วนตัวละครนะ อันนี้ก็ใครอยากแลกตัวไหนก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะ ส่วนมากที่คนเขาแลกกันก็จะมีกิยูกับมีกิวทาโร่2อันนะ ก็ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเล่นเกมนี้น่าจะยาวแหละ แล้วก็ ส่วนตัวผมอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าเราจะปั้นทีมอสูร เพราะฉะนั้นแล้วผมเล็งระยะยาวแล้วกัน ก็ กิวทาโร่ก็จัดมาแล้ว1ตัว ส่วนใน arena เนี่ย ใน arena ก็ หลักๆถ้าใครจะเอานะ ก็แนะนำเป็นตั๋ว faction แดงได้ สัปดาห์ละ 5 ใบก็สัปดาห์หนึ่งใช้10,000แต้ม แล้วก็ เคียวจูโร่อันนี้มันเป็นร่างผ้าคลุมนะ ก็อาจจะหาค่อนข้างง่ายกว่าร่างดำก็แล้วแต่ว่าจะเลือกหรือเปล่านะ แต่พวกซาบิโตะนี่ไม่แนะนำนะ ถ้าใครจะแลกตัวละครก็มี เรงโงคุแล้วก็ป้าธรรมโยะละกัน2ตัว แล้วก็อันนี้เป็นตั๋ว faction แดงนะอันนี้ก็ค่อนข้างคุ้ม ส่วนตัวผมก็อาจจะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเอาเก็บไว้เอาดาคิหรือว่าจะเอาตั๋วนี้ไปเลยดี ส่วนของกิลก็อย่างที่บอกไปว่านี่มันจะมี4อันแล้วก็มีอันนี้อันนึงอ่ะมี5หลักๆที่ผมแนะนำนะ1 2 3 4 5นี่จะมีอันนี้ faction แล้วก็มีของแดง5อัน ส่วนถ้าใครแบบทำ quest guild อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าแนะนำให้ซื้ออันนี้เป็นการทำ quest guild quest guild อ่ะมันจะให้ซื้อ item guild 2ครั้ง2ครั้งนะไม่ใช่2ชิ้น2ครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องกดซื้อเนี่ย1อัน2รอบมันถึงจะได้ quest ถ้าเรากดเนี่ยปุ๊บเรากด2อันเลยมันจะนับแค่1รอบเข้าใจใช่ไหมว่ามาถึงปุ๊บกดเนี่ย1อัน1อัน2รอบมันถึงจะได้ของ ส่วนทางด้านของอันนี้กระดิ่งอันเนี้ยก็ ผมยังไม่เห็นว่าอันไหนมันดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวดองไปเรื่อยกันเผื่อของมันจะได้ดีขึ้นประมาณนี้ เคนโดอันนี้ผมขอกดรีก่อน โอเคไม่มีมาก็เนื้อหาหลักๆก็จะมีเพียงประมาณนี้สำหรับคลิปนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มเพิ่มแล้วก็อันนี้นะของเมื่อวานนะที่ผมเปิดแล้วผมก็งงๆนะก็คือ ถ้าได้ตัวละคร5ดาวไม่ว่าจะเป็น SSR หรือ SR มันจะรีตรงนี้เนาะก็เท่ากับว่าเมื่อวานก็ถูกแล้วผมก็งงเอาจริงตอนในคลิปแบบผมงงเว้ยแล้วก็ก่อนลงคลิปแบบก่อนลงคลิปผมก็ไปย้อนดู คลิปของตัวเองมันรีตอนได้SR เอ้ยมันรีตอนได้ตัว5ดาวตอนได้5ดาวเสร็จปุ๊บมันก็จะรีประมาณนี้มาเดี๋ยวนี้เรามาสุ่มอันนี้20ใบแล้วก็เดี๋ยวจะกดแลกอันนี้ได้อีก1อันนะมา ขอ เหมือนเดิมขอ SSR แล้วกันนะ SR เนี่ยมีเยอะแล้วขอ SSR ตัวไหนก็ได้เนี่ย SR ตัวไหนก็ได้มาจัดมา4ตัวเนี้ยถ้าได้กิวทาโร่กับดาคีนี่จะถือว่า perfect มากโอเคเอาทีละใบแล้วกัน มาถึงปุ๊บอันแรกแม่งก็รีกอะเอ็นมุ ผมว่ามันออก5ดาวค่อนข้างง่ายอยู่นะ แต่ว่าการจะออก SSR เนี่ยมันยาก เสียละ0ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เกลือจัด เอ้ย SSR สักตัวดิ 1 2 3ปั๊บ โอเค เกลือ มา เดี๋ยวมากดแรกอสูรอีกตัวหนึ่ง มาขอ SSR SSR อันเนี้ยมันได้ 5 ดาวอยู่แล้วนะ ชัวร์ๆแต่ว่าเราต้องมาลุ้น SSR ขอ SSR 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 ตัวอะไรก็ได้มา 1 2 3ปุ๊บ โอ้โห ไอ้เหี้ยลุย SR ไอวิน โอเค อ่ะ แล้วก็ อ่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันแถมให้สำหรับใครที่แบบว่า สุ่มตัวละครเกลือๆ แล้วแบบว่า อยากเอาไปแลกเปลี่ยนตัวเกมเนี่ยมันจะมีระบบสวิตช์ตัวนี่ สวิตช์ได้ ก็คือมันจะใช้ตั๋วเนี่ย ต่อครั้งมันแล้วแต่ตัวละครมั้ง เดี๋ยวนะ อันนี้ใช้ 100 100 อ่ะ ใช้100เท่ากันหมดนะ อ่ะ ยกเว้นตัวละคร4ดาว 4ดาวใช้40 แล้วก็ถ้า5ดาวจะใช้100นะ ก็คืออันเนี้ยมันจะมีโอกาส เขาเรียกว่าเทรดเป็นอีกตัวละครหนึ่งได้ ถ้าสมมติผมใส่อินุสเกะเนี่ย5ดาวใช่ไหมมันเป็นตัวละคร SR ถ้าผมกดสวิตช์ไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีโอกาสออกตัวละคร SSR เข้าใจใช่ไหม อันเนี้ยตัว SR พอเราใส่ SR ไปปุ๊บกดสวิตช์เนี่ยมันจะใช้100 มันจะมีโอกาสออก SSR ซึ่งใส่อินุสเกะไปมันมีโอกาสออกเป็นเซสึหลับ หรืออาจจะเป็นเทนเงินก็ได้ หรืออาจจะเป็นป้าธรรมโยหรืออาจจะเป็นมุยจิโร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วแต่ดวงแล้วกัน ผมเคยเห็นคนเขาเอาเนี่ย เอามาคุโมะใส่เว้ย แล้วก็กดสวิตช์ไปปุ๊บ ได้เป็นกิยูชุดวอร์มก็มีแล้วนะ มีหลายคนนะนี่ผมบอกไว้ก่อนเลย อยู่ที่ดวงของคนละกัน ก็อย่าลืมนะ เอาตัวละคร5ดาวนะใส่ ถ้าเอา4ดาวใส่มันน่าจะออกแค่4ดาว เอา4ดาวใส่น่าจะออกแค่4ดาวแหละ ถ้าเอา4ดาวใส่ออก5ดาวผมว่ามันน่าจะเกินไป ก็แนะนำให้เอาตัวละคร5ดาวเราอยากจะใช้ของสายไหน สมมติผมอยากจะได้กิยูชิโนบุอะไรพวกนี้ เราก็เอาตัวละครธาตุน้ำ5ดาวมา แล้วก็กดสวิตช์อ่ะก็จะได้ ซึ่งไอตั๋วเนี่ยมันได้จากการสุ่ม เนี่ยพวกสุ่มพวกนี้แหละมันก็จะมีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสสิ สุ่มเสร็จปุ๊บมันน่าจะได้เศษอันนั้นแหละ ไม่แน่ใจว่าสุ่มครั้งหนึ่งมันได้กี่เศษนะ แต่ว่านั่นแหละประมาณนั้น มา แล้วก็อีกอันหนึ่งคือนี่ อันเนี้ยของเซิร์ฟนอกอ่ะเขาบอกว่ามันใช้ 50 มั้ง ของอสูร SSR มันใช้แค่ 50 แต้ม ในการแลก1ตัว ซึ่งเซิร์ฟเนี่ยมันใช้ 70 แต้ม ก็เลยเดี๋ยวลองดองไว้ก่อนละกัน ดองไว้เรื่อยๆก่อนเผื่อมันจะมีการปรับลงนะ ก็เดี๋ยวค่อยรอลุ้นเอาละกัน แล้วก็อีกอันนึงสำหรับวันที่ 7 นะ มันมีตัวละครทางด้านของลุย SSR ขายเว้ย นี่ gift pack ของวันที่ 7 นะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเป็น VIP 6 อ่ะ จะลด 50% ส่วนของ N มูอันเนี้ยก็คือลด 50% เลยทันที ส่วนของอันเนี้ยอันล่างสุดเนี่ยต้องเป็น VIP 6 มันถึงจะลด 50% ก็ลุย SSR ซึ่งผมก็คิดอยู่ว่าจะซื้อไหม แต่ว่า เราถ้าซื้อมามันก็มีแค่ตัวเดียว มันก็ไม่เก่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะไม่ซื้อ ก็คือดองไว้ก่อน ไม่ใช่ดองก่อน เดี๋ยวไง อันเนี้ยเดี๋ยวมันหมดแน่นอนละ ก็ ไม่น่าจะซื้อ ผมว่าถ้าซื้อมาปุ๊บมันมีแค่ตัวเดียวมันก็ไม่เก่งอ่ะ ก็คือน่าจะเดี๋ยวค่อยหาทีหลังแล้วกันนะสำหรับตัวละครลุย เพราะมันยังมีวิธีหาได้อยู่นะ ปั๊บ มาแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตพลังแล้วกันนะนิดๆหน่อยๆนะ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ 650,000 นะ ซึ่งในเซิร์ฟเนี่ย top เขาล่อไป 800,000 กว่ากันแล้วนะ 800,000 กว่า 800,000 กว่า 700,000 กว่า 700,000 กว่า แล้วก็ของผมอยู่ที่ 600,000 กว่านะ ซึ่ง 2 คนแรกเนี่ยคุณเทพซ่าเนี่ยเป็นคนไทย แล้วก็ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นต่างชาตินะ ก็ V10 ไปที่เรียบร้อยแล้ว ตัวละครนี่ก็คือจัดไปแบบดุดุมากนะ นี่ จัดแบบดุจริง แต่ละคน อันนี้ผมเลเวล 61 โอ้ คนนี้เขาเลเวล 63 แล้วเหรอ มันไปไวจังอะ อาจจะเพราะว่า VIP 10 มันน่าจะซื้อรอบตีด่วนได้เยอะกว่านะ โอเค กดอัพอะไรนิดหน่อยก่อน อันนี้เรามี เดี๋ยวมาลุ้นอีกตัวหนึ่งได้ อันนี้เรามีลุยกับเอ็นมูอย่างละตัว โอเค ได้ลุยเพิ่มอีกตัวหนึ่ง จะเยอะไปไหนเนี่ยลุย อันนี้มีอะไรอีกมา ไม่มี โอเค อ่ะ คลิปวันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวของวันที่ 7 นะ แล้วก็การหาอาวุธแดงสำหรับสายฟรีสายเติมนะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปไว้ทางซ้ายเพจไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม